เคยเจอไหม เล่นเน็ตที่บ้านเชื่อมต่อ Wi-Fi สองถึงสาม คนใช้งานก็โอเคดี พอมีเพื่อนๆมาเล่นที่บ้านเท่านั้นแหละ เน็ตช้าซะงั้นโหลดหมุนจนเสียอารมณ์ ว่าหลายๆคนอาจเจอปัญหานี้อยู่และหลายๆคน คิดว่าเน็ตตัวเองไม่พอจนได้ไปเพิ่มเน็ตให้เร็วมากยิ่งขึ้น แต่ INTENET ก็ไม่เร็วอย่างใจหวัง เพราะอะไรรู้ไหม เป็นเพราะลืมดูว่าตัว Wi-Fi ที่ใช้อยู่ในบ้านนี่แหละที่ช้า ส่งข้อมูลไม่เร็วและสตรีมมัลติมีเดียพร้อมๆกันไม่เร็วเท่าที่จะเป็น King I.T. ขอแนะนำ Router รุ่น เอ็กซ์ ห้าพัน อาร์ ที่จะช่วยแก้ปัญหากวนใจเรื่องเน็ตภายในบ้าน เน็ตสะดุด เน็ตหมุน เน็ตช้า เน็ตกาก โหลดช้าจะหมดไป เพราะรุ่นนี้คือ Wi-Fi หก ที่มีความเร็ว เอ เอส หนึ่งพันแปดร้อย จะมี Wi-Fi สอง คลื่นความถี่คือ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ จะมีความเร็วที่ หกร้อย เมกะบิต per sec และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ จะมีความเร็วที่ หนึ่งพันสองร้อย เมกะบิต per sec รวมกัน สอง คลื่นจะเป็น หนึ่งพันแปดร้อย นั่นเอง และยังมี ซี พี ยู แปดร้อยแปดสิบ เมกะเฮิรตซ์ Dual Core เอาไว้ประมวลผลในการทำงานรวดเร็วอย่างใจหวัง ยังมีเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่สามารถจัดการอุปกรณ์หลายสิบเครื่องที่สตรีมและเล่นเกมได้ในเวลาเดียวกัน ช่วยเพิ่มความจุการส่งข้อมูลมากขึ้น เพื่อให้สามารถส่งข้อมูลไปยังอุปกรณ์ต่างๆได้พร้อมๆกัน จะช่วยให้เวลาเพื่อนๆมาเล่นที่บ้านหลายคนและเล่น INTENET พร้อมๆกัน จะไม่มีปัญหาเรื่องเน็ตสะดุด เน็ตหมุน เน็ตช้า เน็ตกากอีกต่อไป และ King I.T. ยังมีช่องทางการติดต่อหลากหลายมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Hotline ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า ห้า หรือแอดไลน์มาที่ แอท ไซน์ KING I.T.